เมื่อสิ่งต้องการของแต่ละคนแตกต่างกัน และสิ่งต้องการของแต่ละคน บางคนก็เหมือนกัน บางคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนทำแตกต่างกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะ ไม่ผิด และจะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ถูกค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันรายล้อมไปด้วย สิ่งที่เราจะต้องเจอ สิ่งที่เราจะต้องใช้ และสิ่งที่เราจะต้องเป็นค่ะ ถ้าคุณทำแบบเนี้ยในทุกๆวัน ได้เป็นแบบเนี้ยในทุกๆวัน ลองทำดูดิ ถ้าเราทำในสิ่งที่ตัวเองแปลกใหม่บ้าง ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำลองบ้าง ลองทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำไม่ได้บ้าง ให้ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ เป็นในสิ่งที่เราไม่เคยเป็น อย่างตัวดาเองค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่กล้าที่จะออกมาบันทึกวิดีโอ หรือไม่กล้าที่จะไลฟ์สดเพราะอะไรคะ เพราะว่ากลัว เราไม่กล้าออกจากสิ่งเหล่านั้น พอเราออกมาแล้ว โอ้ สิ่งที่เราทำมันชิลๆ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้คนหลายๆคนหรือคนที่เขารอเรา เขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตเพราะเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็ลองไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ